เมื่อคืนนี้เกี่ยวกับ ปฐมจินดานะ <coughs> ระบบรวบรัดระยะสั้นนะครับปฐมจินดาเนาะ เราเคยเรียนกันมาแล้วก็เลยรวบรัดสั้นหน่อยนะรวบรัดขัดสั้น ก็จะเหลืออยู่ซางนิดหนึ่งนะ ซางเนี่ยมันเยอะมากนะซางนะ ข้อมูลมันนะเกิดมา มันเกิดกับเด็กใช่ไหมมันจะเป็นเม็ดเป็นยอดนะครับ ในส่วนต่างๆของร่างกายนะ เราก็จำแค่ในหนังสือเราก็พอนะ พวก ดวงซางเกิดตำแหน่งต่างๆมันมักออกซางโจรซางนินนั่นแหละนะ มันมีหน้าเดียวแหละ เดี๋ยวก็จำแค่ประมาณหน้าเดียวก็พอ มันคงไม่ออกเกินข้อสองข้อหรอกนะซางเนี่ยนะ
ครั้งที่แล้วผดุงครรภ์ออกซางนินเนาะ
ใช่มันก็ออกซางนินซางโจรสลับกันไปมานี่แหละนะ คราวนี้มันคงมาออกซางโจรนะครับสลับไปสลับมาแค่นี้แหละนะ มันคงไม่ ถามเยอะหรอก เพราะว่าข้อสอบมันเยอะนะครับ แล้วซางมันก็มีหน้าเดียวนิดเดียวนะ
ระหว่างคั่นเวลาเวทหนึ่งกับเวทสองห่างกันเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวเลย ครึ่งชั่วโมงเองมั้ง
โอ้ให้เราเข้าห้องน้ำเฉยๆเนาะถ้างั้น
ใช่
คือไม่เข้าใจเวทหนึ่งเวทสองอ่ะเขาแบ่งยังไงอ่ะ สอบเป็นเล่มหรือว่าเขารวมแล้วเขาแบ่งข้ออ่ะไม่เข้าใจพี่หมอไก่
ถามต้องถามหมอไก่
อ๋อ
เวทหนึ่งกับเวทสองค่ะพี่เขาแบ่งเล่มออกหรือว่าเขาเป็นออกมารวมๆอะคะ
เวทหนึ่ง แบ่ง แบ่งเล่ม แบ่งเล่มค่ะ เล่มหนึ่งก็เล่มหนึ่งค่ะ เล่มสองก็เล่มสองค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคอ้าวแล้วเล่มสามไปรวมไหนอะคะพี่
เล่มสามเขาจะจับมารวมใส่ นี่แหละค่ะใส่เวทสองเวทหนึ่งนี่แหละ
พ่วงกันไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ เวทหนึ่งมันไม่ค่อยยากหรอกเวทหนึ่งนะ เวทสองมันจะยาก มันจะเอาอาการมาออก อาการแล้วก็จะเอา คำที่เราท่องอ่ะ เขารู้ว่าเราท่องได้ใช่ไหมเขาจะเอาอาการมาออกแล้วเขาก็จะถามว่า อย่างยกอย่างกระใสเนาะ มันคือกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ที่แกบอก พี่มันจะกลายเป็นมารอะไรนี่แหละ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้อ่านเราข้ามไปอย่างเงี้ย พี่ถือว่า เพราะว่าเคยอะสอนมันออกทุกปี จะเอาคำถามมันละยาวๆนะคะพี่มาออก
จริงๆถ้าเขาออกอาการนี่เขาออกฉลาดนะ
ออกฉลาดแล้ว
ออกฉลาดและเป็นประโยชน์ออกฉลาดและเป็นประโยชน์ด้วยว่าคนไข้เป็นแบบนี้เนี่ยคุณวินิจฉัยเป็นโรคอะไรอ่ะ
นะ เขาจะตัด
ไปออกมาท่องนี่มันไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่หรอกเขาออกฉลาดอยู่
เขาจะตัดอาการที่เราจำแม่นๆแต่เราจะเอา ที่เราแบบแตกต่างนิดเดียวเองค่ะเอามาออก ปัสสาวะเป็นกักอย่างเงี้ยเขาก็จะถามมันคือโรคอะไร ปัสสาวะขุ่นเป็นสีดังกักน้ำกักอย่างเงี้ย คือโรคอะไรอย่างเงี้ยพี่มันถามมาเอ๊ะเก็บเบิดหาตั้งนาน เขาถามแล้วเขาตัดไปตั้งเยอะนะ ปัสสาวะสีดังน้ำกักอย่างเงี้ยค่ะพี่ ยังหาไม่เจอเลยปัสสาวะสีน้ำกัก มันมีแต่ อยู่ในคัมภีร์ อะไรเนาะ
อยู่ในคัมภีร์สิทธิสงเคราะห์มะอะไรนั่นน่ะอะไรอ่ะจะเรียงอะไรพวกนั้นน่ะ
ฮ่าฮ่านั่นแหละนั่นแหละ
เราเรียนมาเมื่อกี้ก็เคยผ่านเจออยู่นะ
จันละมันจะเอาอย่างนั้นล่ะค่ะพี่มาออก มันจะเอาอาการอย่างนั้นล่ะแล้วมันตัดอาการอื่นๆออกให้เราจำแค่น้ำกักอย่างเงี้ยมันจะออกตัวนั้นล่ะ มันตัดอาการ
มันเขาก็ตัดคำ ตัดออกไปหน่อยนึงเนี่ย
ค่ะ ตัดออกไปแล้วก็เอาแค่ให้เราจำตรงนั้นล่ะ บางคำมันอาการคล้ายๆกันแล้วเขาจะเอาอาการคล้ายๆกันมาออกค่ะพี่ แล้วก็จะมีแค่แตกต่างนิดเดียว มันสงสัยว่าไอ อาการ ของ โรคนี้กับโรคนี้มันคล้ายกันเราจะตอบผิดได้อย่างเงี้ยค่ะพี่
พอเราท่องแต่ ไอ้นั่นมาไงท่องแต่หัวข้อโรคมาไง ไข้ก็เหมือนกันชื่อไข้ก็จะเอาจำแต่ชื่อไข้มา เราก็จะจำท่อง
เขาคงจะ เขาคงจะมีข้อสอบที่ง่ายอยู่นะคะคงไม่ยากหมดเนาะ
อาการอย่าง โอ้เล่ม
ค่ะไม่แม่อุตายแน่เลย
หนึ่งง่าย เล่มหนึ่งง่ายเล่มหนึ่งไม่ยากค่ะแต่เล่มสองนี่เขาจะออกยากค่ะ
อ๋อ
ออกหลอกเล่มหนึ่งไม่ค่อยหลอก เวทหนึ่งอะค่ะเวทหนึ่งไม่ค่อยหลอก เขาจะเอาเวทสองนี่เอา เหมือนเราเป็นคน เหมือนเราเป็นหมอนะคะ คล้ายๆกันกับ ปฏิบัติมาออกนี่แหละค่ะ
ดีเนาะจะได้วัดความสามารถถ้าคุณไม่รู้จักอาการแบบนี้ แล้วคุณจะไปรักษาคนไข้ได้ยังไง ชีวิตคนไข้อยู่กับคุณค่ะ
ใช่
มันต้องละเอียดนะครับเป็นหมอต้องละเอียดนะ
ใช่
ชีวิตคนไข้แต่ละคนมีความหมายนะครับ
ค่ะ
เรา ถ้าเกิดเรา ไม่รู้จริงนะครับเหมือนที่เราเรียนไปแล้วแหละ มันก็เป็นหอกไฟฟ้าสำหรับคนไข้นะครับ
ใช่
ใช่ค่ะใช่เลย
มันก็เป็นหอกไฟฟ้าสำหรับคนไข้
ตกนรกอเวจี ตกนรกด้วยตายไป
เหมือนที่ตัวว่านั่นแหละเขาถามแบบเอาคำถามหลอกมาด้วยเขาคนไม่ได้อ่านหนังสือ ก็ตอบผิดนะ
ก็จะมีคำถามหลอกเราอยู่เรื่อยนะครับ
ใช่ค่ะเขาจะมีคำถามหลอกถ้าเราอ่านหนังสือได้เรารู้เราก็ตอบได้เราไม่จำเป็นต้องอย่างนั้นนะคำถามหลอกมันจะออกคำถาม เอาโจทย์ที่มันถูกอ่ะแล้วก็มีคำหนึ่งคล้ายกันอ่ะมาตอบมา เป็นคำช้อยอะค่ะพี่แบบนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราอ่าน โจทย์ดีๆ บางทีเราคิดว่าใช่แล้วอย่างนี้ค่ะ พอเวลาเราอ่านตอนแรกๆใช่ไหม พอข้างหลังปุ๊บ ข้อไหนที่ไม่ใช่เนี่ยมันมาหักหลอกเราตรงเราอ่านปุ๊บเราก็คิดว่าโอ๊ยใช่แล้วข้อนี้มาเราก็กาเลยเพราะเราไม่ได้ดูคำถามสุดท้าย มันออกหลอกเยอะ ส่วนมาก
บางทีก็เอา ข้อไหนไม่ใช่อยู่ข้างหน้าก่อนนะครับ ข้อไหนใช่
เขาถาม
อยู่ข้างหน้าก่อนนะ
ใช่ค่ะอย่างเขาถามอาการอย่างนี้มา แล้วก็ พอคำถามจริงๆเขาอากล่าวยาวๆนะพอคำถามจริงเขาเอาเรื่องอื่นมาถามนะทีนี้ เอาเรื่องอื่นมาถามข้างล่าง ข้างหลัง มันคือข้อใดอย่างนี้นะ ทั้งที่เราไปอ่านข้างบนใช่ไหม อ่านข้างหน้าแล้วจบเรียบร้อยแล้ว เขาเอาอาการแบบนี้แบบนี้ใกล้เคียงมาแล้วอาการแบบไหนที่ไม่ใช่ ในที่ว่ามาอะไรประมาณนี้อ่ะพี่ โอ้ยเฮ้ยเอ้า เล่ามาที่เล่ามาเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะพอมาถามคำถามสุดท้ายนี่
แสดงว่า ข้อสอบแบบนี้เนี่ยเขาทดสอบหมอ หนึ่งในนั้นก็คือมีสติไตร่ตรองเนาะมีละเอียดรอบคอบ
ค่ะเขาให้อาการคนป่วยมาใช่ไหมคะอาการ ที่กล่าวมาเนี่ย แล้วพอสุดท้ายปุ๊บเนี่ย เขา คนป่วยมีแบบนี้อะไรอย่างนี้เขาจะพลิกมา แล้วคนป่วยมีอาการยังไงอย่างนี้นะคะแม่
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะโจทย์เนี่ยยาวค่ะเขาจะเน้นโจทย์ยาว2-3บรรทัดมีไม่กี่ข้อละค่ะโจทย์ยาวเขาจะแกล้งเรา
อืม เขาให้เรามีสติไตร่ตรองจริงๆ
ให้เราเสียเวลา
คุณสมบัติของหมอเลย ค่ะ
ให้เราเสียเวลาอ่านแล้วเราจะได้ทำข้อสอบได้ช้า ข้อสอบยาวๆมันจะมีอยู่ พอเรานั่งอ่านข้อสอบยาวๆปุ๊บ <laughs> ข้อสอบยาวๆมันคือถามไม่ยากนะแต่มันข้อสอบยาวๆ
เจอถ้าแม่เจอแบบนี้แม่ขออนุญาตข้ามก่อนนะคะมาทีหลังนะคุณก่อนนะ
โอ้ยนั่นแหละค่ะจะ ต้องเอาแบบแม่ไว้ <laughs>
เราไปหาข้อยากก่อนเขาบอกว่ามันจะมีไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนบางทีเราก็ลืมเนาะเราอาจจะข้ามไปเหมือนที่แม่ว่าเราข้ามไป ทีนี้เราก็ลืมเลยแล้วเครื่องจะไม่ เขาบอกว่าถ้าอันไหนที่เราไม่ระบายเนาะเครื่องจะไม่ตรวจให้เรามันจริงเท็จแค่ไหนเนี่ย
ไม่อ่านทั้งชุดเลย
ไม่อ่านทั้งชุดใช่ครับ
ไม่อ่านทั้งชุดเลย ของมหาลัยรามเป็นอย่างนั้นนะคะแม่
เออ
แล้วถ้าเราฝนนะถ้าเราฝนแบบ ซีดเกินไปนะ ก็ไม่อ่านให้เราอีกเครื่องรามเป็นอย่างนั้นค่ะเดี๋ยวเราต่อไปเราจะได้ร้องเรียนบ่อยๆเพราะนักศึกษารามเล่าให้ฟัง เพราะเป็นอย่างนี้
อ๋อค่ะ
เครื่องราม
ไอ ไฟฟ้าตรงสนามสอบที่ขอนแก่นคงได้รับการดูแลแก้ไขแล้วเนาะ หลอดไฟไม่สว่างเลยคนที่สอบข้างนั่งข้างหลังเนี่ยเขา มีปัญหามากเลย
เห็นว่าจะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เขา ให้ทางนั้นปรับปรุงแล้วเรียบร้อย เขาว่าอย่างนี้
ค่ะ ขอบคุณหมอไก่นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวไก่จะยกตัวอย่างที่ไก่ทำทดสอบให้นะ
พี่ตัวขออนุญาตทวนนิดนึงค่ะ พี่ตัวขออนุญาตทวนนิดนึงค่ะ
เออเชิญ
จะถามว่าอันทวนนะหนูมองตัวเลขไม่เอ้ยมองตัวหนังสือไม่ชัดคืออาทิตย์ซางไฟจันทร์ซางน้ำอังคารซางแดงพุธซางสกอป่ะ
พุทธกอ
แล้วก็โคแล้วก็ช้างโจรนะ
ใช่ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้พวกซางเนี่ยที่มันไม่มีในหนังสือก็มีออกใช่ไหมคะ
มีนะดูตัวอย่างในข้อสอบนะครับ ก็เลยยกตัวอย่างมาว่า สร้างประจำวันเกิดนะครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ย เราก็ท่องไปนะครับว่า ไฟน้ำแดงสกอโคช้างโจรนะครับเราก็ท่องไปแบบนี้นะ
เองค่ะ
ไฟน้ำแดง ไฟน้ำแดงสกอโคช้างโจรนะเราก็ท่องไปแบบนี้นะครับ ส่วน ลักษณะของ ธาตุกำเนิดนะถ้าเด็กเกิด ในเดือนไหนครับเป็นธาตุอะไรนะครับ ถ้าเกิดเดือน5 6 7นะ5 6 7เดือน5 6 7ใช่ไหมครับก็จะเป็นธาตุไฟนะครับ5 6 7แล้วก็เรียงแบบนี้นะ8 9 10ก็จะเป็นธาตุลมนะครับ11 12แล้วก็1เนี่ยก็จะเป็นธาตุน้ำส่วนธาตุดินก็จะมาเดือน2เดือน3เดือน4ครับ เดือน2เดือน3แล้วก็เดือน4ก็จะเป็นธาตุดินนะ ก็จำประมาณแค่นี้แหละนะ มันเยอะแยะไปหมดนะซางนะ ส่วนตำแหน่งที่เกิดเราก็ไปจำนะครับในหนังสือเรานะ ตำแหน่งที่เกิดซางฝ้ายเกิดที่ในลิ้นในปาก ซางขุมเกิดกลางลิ้น ซางข้าวเกิดในลิ้นในปากดังลิ้นวัวใช่ไหมก็ไปจำตัวนี้แหละนะ ซางไฟ เกิดกลางลิ้น
ขออนุญาตค่ะ
ซางเกิด
พี่ตัว หนูส่ง
ครับ
หนูส่งไอ้ข้อสอบที่เขาตัดออกให้แล้วนะคะที่ คนที่เขาสอบผ่านนี่เขาให้มานะคะ แนวข้อสอบ ปีที่แล้วอะค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
เออปีที่แล้ว
ซางมันก็จะถามประมาณนี้แหละลักษณะออกมันก็จะมีซางโจรกับซางนินนี่แหละนะออกบ่อยนะครับ ถ้าเป็นซางโจรเนี่ย ซางโจรมันก็เป็นถ้าเกิดต้นกรามนะ ถ้าเป็นต้นกราม ถ้าเกิดที่ต้นกรามมันก็จะลักษณะยอดดำเชิงแดงนะครับ ยอดดำ เชิงแดง ถ้าเป็นที่ตับ ตับก็จะเป็นอุจจาระ ดำ ถ้าเป็นที่ ไส้อ่อน ก็จะเป็นอุจจาระเขียว ถ้าเป็นที่ไตนะครับ ถ้าเป็นที่ไตก็จะหลังโก่ง เป็นนิ่ว ก็จะหลังโก่ง เป็นนิ่ว นิ่วแล้วก็ขัดปัสสาวะ สีขาว ขาวดุด น้ำปูนนะครับ บางโจรนะ ก็จะมาถามเราเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แหละนะ ช้างโจรเกิดที่กามลักษณะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดที่ตับเป็นอุจจาระดำไส้อ่อนเป็นอุจจาระเขียว ที่ไตก็หลังโกงเป็นนิ่วขัดปัสสาวะ สีขาวดุจน้ำปูนนะ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับซางนะ